กระทงใบตอง ลายแม่แบบ ใบสีนะครับอันนี้เป็นลายแม่แบบใบสี สอดไส้ด้วยใบ ใบกระบือนะครับใบกระบือใบตองสอดไส้ใบกระบือ ฐานข้างล่างนี้จะเป็น ต้นสโหนนะครับต้นสโหนหุ้มด้วยใบตองนี่ครับ ดูลวดลายครับสวยงามครับ สามชั้นนะครับสามชั้นสี่ชั้น เนี่ยดูข้างในนะครับเป็นเป็นนี่ครับต้นสโหนนะครับเป็นวัสดุธรรมชาติทั้งหมดนะครับ ให้ชมครับให้ชมสวยๆ จากปากคลองตลาดนะครับ ช่างฝีมืออาชีพจากปากคลองตลาดที่เคยทำทุกปีครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์เป็นหนึ่งก็ เอาไปปีนี้มีคนจองแล้วนะครับมีคนจองแล้ว
คนที่จองก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์เป็นหนึ่ง
เหรอเมื่อปีที่แล้วอาจารย์เป็นหนึ่งมาจะมาเอาไปครับเอาไปสองใบ
ลูกศิษย์จะเป็นหนึ่ง
เหรอเอาถ่ายหน้าได้ไหมอ่านี่ครับว่าปีนี้ลูกศิษย์อาจารย์เป็นหนึ่งมามามาจองครับนี่ครับ
ได้
เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วครับ ราคาไม่แพงมากครับเนี่ยใช้เวลาทำนี่ สามวันนะครับทำล่วงหน้าถ้าเกิดทำสดๆเนี่ยมันจะทำไม่ได้หรอกเพราะว่าเสียเวลาทำลูกก็ไม่ต้องไปทำที่อื่นเลยครับไม่ต้องไปได้อย่างอื่นแล้วนี่ทำล่วงหน้าถึงถึงราคาขายได้แบบนี้เลยครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ให้ชมกันสดๆจากฝีมือช่าง ปานีตครับระดับไปประกวดได้เลยนะครับนี่ครับ ลาย คล้ายๆกับลายแมงดานะครับแต่ไม่ใช่นะครับเป็นลายแม่แบบใบสีนะครับสอด สอดไส้ด้วยใบใบระบือเนี่ยสีแดงเลยครับ สวยงามก็ดูการทำครับ นี่ครับต้นสโหนนะต้นสโหนในข้างใน วัสดุธรรมชาติทั้งอัน ให้ชมกันครับ ชมแล้วชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ